ครับ
กองพันทหารราบที่ สาม กรมทหารราบที่ สิบสาม จัดชุดหมอเดินเท้านะครับร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เพื่อตรวจสุขภาพให้กับประชาชน พร้อมกับมอบผ้าห่มกันหนาว เนื่องจากเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวแล้ว
แม่น
และก็เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน พันโทบริสุทธิ์ สุจินพรำนะครับผู้บังคับกองพันทหารราบที่ สาม กองพันทหารราบที่ สิบสาม จัดชุดครับหมอเดินเท้าร่วมกับอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ทำการตรวจสุขภาพให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยและก็มอบยาเวชภัณฑ์พร้อมมอบผ้าห่มกันหนาวที่ได้รับการสนับสนุนจากบริษัท พี วี อินเตอร์กรุ๊ปประเทศไทยจำกัด หรือว่าบุญมาทีวีนะครับ Psi ช่อง หกสิบเจ็ด ด้วยให้กับประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบของหน่วยณบ้านนาชุมแสงอำเภอทุ่งฝนจังหวัดอุดรธานี รวมทั้งนะเป็นการบรรเทาความเดือดร้อน และก็สร้างความสัมพันธ์อันดีกับประชาชน ภายใต้มาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า อย่างเคร่งครัดนั่นเองนะครับนี่ที่เบาบอยไปมอบให้อะเนาะ
อ่า อ๋อนี่ผ้าห่มนี่
อ่าแม่นครับผ้าห่มกันหนาวนี่เริ่มไปเอาไปให้
ดีอ่ามีกาบุญมาทีวีนำเนาะ
อันผู้เฒ่าผู้โถดิ
อืมอืม ครับ
ในพื้นที่อำเภอทุ่งฝน
ครับ
จังหวัดอุดรธานีนี่
เป็นการตรวจสุขภาพนะครับแบบเขาเรียกว่าแบบเชิงรุกจังหน่อยนึงอืม
ตรวจสุขภาพพร้อมด้วย แม่น จะได้น้อม
แล้วก็
เป็นความดันความเดินก็มียาให้
ครับ
นี่
มอบความอบอุ่นนำเด้
แม่นหมอผ้าห่มให้พร้อม
ด้วยการนะครับผ้าห่มนะครับจากบุญมาที
สนับสนุนโดย บีสตรองกาแฟของคุณผู้ชาย สินค้าดีมีคุณภาพ จากบุญมาพันดวง ไม่ต้องห่วง เชื่อถือได้